เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ บริเวณที่เราได้เห็นกันนี้ก็คือคุกขี้ไก่นะครับ ซึ่งว่ากันว่าในช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ายึดครองเมืองจันทบุรีเนี่ย ฝรั่งเศสได้สร้างป้อมปราการขึ้นมานะครับ แล้วเอานักโทษไปขัง แล้วก็เอาไก่เนี่ยไปเลี้ยงไว้ด้านบนเพื่อให้ไก่ถ่ายใส่บริเวณศีรษะของนักโทษนะครับ มันจึงถูกเรียกว่าคุกขี้ไก่ แต่มันก็ยังมีในหลากหลายประเด็นและมุมมองนะครับ นักวิชาการหลาย ๆ ท่านก็มองว่าคุกขี้ไก่เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่คุกนะครับ แต่มันเป็นป้อมปราการที่ฝรั่งเศสได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อใช้สังเกตการณ์ในช่วงที่เข้าของเมืองจันทบุรีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน นี่คือบริเวณทางเข้านะครับ เมื่อเข้าไปข้างในแล้ว ก็จะโล่งๆนะครับ ก็ยากที่จะสันนิษฐานนะครับ ว่าที่แห่งนี้เป็นคุกจริง ๆ หรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเป็นเพียงแค่ป้อมปราการของฝรั่งเศสตามที่นักวิชาการไทยได้สันนิษฐานไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ คุกขี้ไก่แห่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ ในช่วงรศ.112 ที่มีความขัดแย้งระหว่างไทยและฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดีที่สุดนะครับ